สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเงินดิจิทัลเฟสที่ 3 จำนวน 16 ล้านคน เตรียมตัวดูไว้ขึ้นสถานะแบบไหน รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟสที่ 3 ต้องมีข้อความในระบบแอปทางรัฐแบบไหนถึงจะได้รับสิทธิ์ ชัดเจนนะครับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้พูดสื่อสารผ่านรายการหนึ่งนะครับที่ได้พูดสื่อสารออกมาชัดเจนว่าเงินดิจิทัลเฟสที่ 3 มีต่อแน่นอน หลังจากจ่ายเงินสด 10,000 บาทสำหรับเฟสที่ 2 กลุ่มที่สูงอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ชัดเจนชัดแล้วชัดต่อแล้วก็ชัดอีก เรื่องของเงินดิจิทัลเฟสที่ 36 ล้านคน ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้สื่อสารนะครับเปิดเผยความคืบหน้า เรื่องของการแจกเงินดิจิทัลเฟสที่ 3 กลุ่มคนทั่วไปนะครับคาดว่าจะเหลืออีกประมาณ 16 ล้านคน เป็นกลุ่มอายุ 16 ไม่เกิน 60 ปีที่ไม่ติดนะครับต้องย้ำนะครับที่ไม่ติดเงื่อนไขทรัพย์สินและรายได้ตามเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งระบบขณะนี้กำลังดำเนินการจัดทำเรื่องของการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 3 นะครับและ 16 ล้านคนที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินดิจิทัลเฟสที่ 3 หากท่านเข้าไปเช็คในระบบแอปทางรัฐ หากขึ้นแบบนี้ย้ำนะครับหากขึ้นแบบนี้ท่านมีสิทธิ์จะได้รับเงินดิจิทัลเฟสที่ 3 หากขึ้นว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จแต่ไม่เป็นผู้สูงอายุตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้ที่สูงอายุระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนผ่านโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามวันและเวลาที่ทางรัฐบาลกำหนดขึ้นแบบนี้ท่านอยู่ 1 ใน 16 ล้านคนแน่นอน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับสวัสดีครับ